แม่เสือจึงต้องตรอมใจ ที่ตักเตือนมันแกล้งอาธรรมไม่อยากจดอยากจำนะน้ำคำละชนายเอียจนเซอ อีกทั้งยังดื้อเกินไปละหน้าเวทนาน้ำตาตกในชอบทำใจใหญ่ได้จะเจอดีอย่าไป ได้อากันรำไม่ทำอะไรคือฟังจิตฟังใจชักใหญ่ด่วนจี และเป็นหอกอาจเพี้ยนเพี้ยนบอกละไม่ที่ละแม่คืออาแม่ชักหัวคนหลังนี้รู้ตัวตอนที่ดีน่าแกล้งตาย จะอะไรมารยาเป็นหงอยู่วงการละค่าควรละชนาย ละปีที่หักด้วยลิ้มลมปากละไว้ไปละแม่คืออำไมรวมตัวใจใหญ่ได้แต่คือเอง โยกไหมโยกไหม จะอ่อนไหวระอาญาเป็นห้องอยู่วงการละค่าควรละชนายละปีละกินหักมา ด้วยลิ้มลมปากละไว้ไปละแม่คืออแม่ชักรวมตัวใจใหญ่ได้แต่คือเอง โยกไว้ละชักชามา ขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้ด้วยแล้วกันนะครับผม
ครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะกันนะครับ แล้วก็เรามีข่าวดีมาแจ้งให้เพิ่มเติมกับทุกทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวฟัง
ครับผม
เดี๋ยวเราจะแนะนำชื่อแต่ละคนนะ
ข่าวดีจากหน้าของป้าแย้มบุญจันทร์ด้วยแล้วกันนะครับนะป้าแย้มมาบอกข่าวดีตรงนี้ด้วยนะครับ
แนะนำชื่อหน่อยกูไม่มีเสียงแล้ว มา อ้าวสวัสดีค่ะน้องเฟื่องค่ะน้องเฟื่องค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะแขกให้มา
น้องนุ่น
โทษนะอย่าว่าอย่าว่าอย่างนี้เลย
โอ้ ย มาค่ะ
พี่ป้าของไปเขาก็ไม่ใช่
น้องอะไรคะน้องอะไร
ใครยากหลังมันยังลุ่มใจตู้เลยคนละน้อยละน้อยบาทนึกว่าทำบุญปิดทองนะ
น้องฝนค่ะปุ๊กปิ๊กค่ะน้องฟุกค่ะ
ฮะนึกว่ามาเราทำบุญร่วมกันอย่าว่าเออหมาว่าน้องกองหน้าเรื่อย
แนะนำชื่อหน่อยค่ะ ชื่อหวานค่ะหวานยิ้มเป็นไหม
ใช่บ้านแต่อย่าว่างั้นนะ
ยิ้มเป็น ค่ะ
คนนี้คนละน้อยเพื่อข้าได้
น้องกิฟต์ค่ะ น้องกิฟต์นุช
ยกหูมาอย่างนี้อีกคืนนึงนะ
น้องนุชค่ะ
มานี่นี่วะวันนี้ก็ไปขอโชคดีให้ถูกหวยด้วยเงินทุกคนนะพี่น้องนะ
ไปตองตองค่ะ ชื่ออะไร ชื่ออะไรนะโฟกัสค่ะน้องชื่อโฟกัสค่ะถามเยอะมากว่าน้องชื่ออะไร
พี่ป้าคนไปขออภัยด้วยทุกคนที่นึกว่าทำบุญกะ
สวัสดีค่ะ
ใครจะยากหลังก็ใส่ตู้ไปเลยร้อยที่กิ๊บป้ายังไม่เดินไปร้อยเลย
แก้วค่ะลูกแก้วลูกแก้ว แนะนำชื่อหน่อยค่ะ
บัตรก่อนก็เดินก่อน
น้องเอิญค่ะ
ก็เจ้าที่เจ้าทางผู้ย่าตายายญาติกาทั้งหลายที่เป็นเจ้าของที่
โอ้โห อันนี้ อันนี้กำลังทำ อันนี้น้องเดียค่ะอันนี้น้องเดีย
รำกันสนุกสนานตลอดปลอดภัยตั้งเก้าขืนก็
น้องอะไรคะคนนี้น้องใหม่ค่ะน้องใหม่ค่ะ
ให้ได้ค่าถูกรับก็ยังดีอยาก
น้องอะไรคะน้องเก่าน้องเก่า
ตีแต่งแป้คืนก็เนี่ยเสียห้าเขามาเนี่ยเก้าวันเก้าคืนอ่ะ เอากลับไปแล้วให้ถูกหวยด้วยเงินกันนะมาปีทองวันมากอกนะถ้าได้ยี่สิบล้านหมี จอดรับไปดู